สวัสดีครับ อันนี้ก็ได้งานนะครับ เดี๋ยวโทรถามลูกค้าก่อนครับว่าไปส่งอะไร ไปครับ
ฮัลโหล
ฮัลโหลครับ พี่เรียกลาลาบุ๊ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
พี่ผมสอบถามพี่ส่งอะไรครับ
เออพัทยา
อะไรนะพี่
พัทยา
ไม่ไม่ส่งของเป็นอะไรครับ
อะไรพูดไทยได้นิดหน่อย
มาพูดไทยได้นิดหน่อย แต่
ใช่
อีกสองร้อยเมตรเลี้ยวขวาเข้าสู่ถนนพ่วงศิริ
พี่พี่เรียกราคาประหยัดอะแต่แต่ส่งช้าได้ไหม
ได้
โอเคครับ เดี๋ยวผมเข้าไปรับนะ
ค่ะค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณนะคะ
ไปพัทยา ไปพัทยาน่าจะเป็นพม่านะครับ เดี๋ยวเราไปรับของ อันนี้ก็มาถึงลูกค้าแล้วย้ายของครับ เดี๋ยวเราไปชลบุรีย้ายของให้ลูกค้าขึ้นรถก่อนแป๊บเขาใส่คนจะยกมา อันนี้ก็ขึ้นของลูกค้าเสร็จแล้ว เดี๋ยวเราไปพัทยากันครับ ไปครับ ส่งของ อันนี้ก็ขึ้นของลูกค้าเสร็จแล้วเป็นฝรั่งครับ เออมันก็ไม่ฝรั่งหรอกแขกมั้งอะไรก็ไม่รู้ ผมก็ไม่รู้รู้หรอก เออ แต่ไปพัทยาไปส่งพัทยา เออ ย้ายคอนโด ไปพัทยา
เลี้ยวซ้ายเข้าสู่ถนนลาดพร้าว
ไปเที่ยววันนี้ไปเที่ยว เออ ราคาก็ อืม ก็ไม่ได้แพง เออ วันนี้คือไปเที่ยว คิดว่าไปเที่ยวก็พอแล้ว เออกำไรชีวิตนะ อ่า ไปแล้ว วันนี้วันอาทิตย์ก็ไปเที่ยวกันหน่อย เออ ปล่อยผ่อนคลาย อะไรมันมากมายเนาะ ไปดีกว่าเราไปส่งของให้ลูกค้ากัน เดี๋ยวลูกค้าตามตูดไป โอเคครับ ดี อันนี้ก็มาถึงแล้วครับพัทยา เดี๋ยวเราของไปลงหน้าล็อบบี้ให้ลูกค้าก่อน นี่อยู่พัทยา นี่เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งเราไปเอาของลงให้ลูกค้าเดี๋ยวไปเที่ยวทะเล อันนี้ก็ลงของให้ลูกค้าเสร็จแล้ว โอเคครับ เดี๋ยวรอลูกค้าตอบแชทแป๊บนึง เย้มาถึงพัทยาแล้ว นี่ก็ส่งของลูกค้าเสร็จแล้วอยู่พัทยาครับ นี่เดี๋ยวเรามาถึงพัทยาแล้ว ยังไม่หางานเที่ยวก่อน เออ มาอยู่ทะเลชายหาด เย็นๆใจเย็นๆก่อน โอ้โห วันนี้วันเที่ยววันเที่ยวพอวันอาทิตย์ เออ ได้มาก็ใจเย็นๆ นี่จะให้ดูบรรยากาศทะเลสักหน่อย โอ้โห ชายหาดพัทยา อ๋อ โอเคครับ เดี๋ยวเที่ยวพัทยาสักแป๊บก่อน แล้วหางานกลับกรุงเทพ โอเคครับ